น้องไม่ได้มาส่งนะครับ เหมือนมาเอา ขวดซอสซุกี้ เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับ สวัสดีครับ เสื้อตัวใหม่เหรอครับ ตัวเก่านะครับ ไปทำอะไรบ้างครับ ไม่ได้ไปทำอะไรเลยครับ แค่ไปดู แมนยูเจอลิเวอร์พูลนะครับ แค่ไปดูแมนยูเจอลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็กลับ ไปแค่4 วันเอง ไปดูแดงแป๊ดนะครับ คงไม่ใช่แดงเดือดแล้วล่ะ แดงแป๊ด น้องพลอยได้ดีใจไหม โอ้โห ดีใจมากนะครับ จริงๆก็อยู่ที่ตัวน้องเลย น้องเขาเก่งมากอะเขาไลฟ์ TikTok ทุกวันอะ ก็ยินดีกับน้องนะครับ ขยันมาก สุดยอด ชื่นชมนะครับ เดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณนะครับ ถ้าชนะเดินโยกไหม เดินพี่ ถ้าแมนยูชนะเดินโยก ถ้าลิเวอร์พูลก็ชนะก็เดิน แต่แบบเดินแบบใส่เสื้อลิเวอร์พูลแบบน้ำตาไหลอะ ฉันโยกแบบ อย่างเงี้ย ทำใจไปด้วยหรือเปล่าครับแดงเดือด มันไม่ได้ทำใจพี่ มันแบบ ไป support ทีมเฉยๆนะครับ แต่รู้อยู่แล้วแหละว่าแพ้ แต่ไป support เหมือนสมมติพี่มีลูก แล้วก็ลูกประกวดร้องเพลงอะไรเงี้ย แต่รู้ว่าลูกคงไม่ชนะหรอก แต่ไปเชียร์ประมาณนั้น แพ้ไม่ต่ำกว่า3 เม็ด5เลยพี่ ยิงสัก5สัก7เลยพี่ ยิงเยอะๆครับ ยิงเยอะๆครับพี่ อ๋อมากันหลายคนนะครับมากับโมโนนะครับ ครั้งนี้คือโมโน 29 เขาพามานะครับ มีพี่ออฟพงษ์พัฒน์พี่แดงพี่เต๋าสมชาย บอยปกรณ์เข้ม เคนภูมิภูมิโกติบิ๊กเอ็มผม ประมาณเนี้ย สาวไม่มีเลยใช่พี่ ตอนเห็นรายชื่อนี่คือแบบเข่าอ่อนนะผมอะ เข่าอ่อนเลยแบบเอ้ยหมดแรง ไปแบบนี้ออกค่าใช้จ่ายอะไรมั่งไม่ต้องออกเลยครับโมโนออกให้หมดเลยนะครับ ขอบคุณโมโนนะครับน่ารักมาก ตั๋วบอลเครื่องบิน Business Class โรงแรมจ่ายให้หมดเลยครับ สุดยอดโมโนใช่ครับ น่ารักมาก เดี๋ยวเขาจะได้ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลมั้งโมโน เจอพี่เบียร์บ้างหรือเปล่า จริงๆพี่เบียร์ชวนไปญี่ปุ่นนะครับหลังจากกลับมาจากอังกฤษ แต่ว่าผมพักก่อนดีกว่า ผมพักก่อนดีกว่า แมนยูชนะจะดีใจยังไง ก็จะโยกพี่ผมก็จะเดินทั่วแอนฟิลด์อะโยกประมาณเนี้ย ใส่เสื้อแมนยูเดินทั่วลอนดอนโยก กลับไทยก็ใส่เสื้อแมนยูขึ้นเครื่องมาแล้วก็โยกจนถึงบ้านประมาณเนี้ยครับพี่ชาย ถ้าชนะนะครับ อังกฤษเหมือนบ้านหลังที่2ป่ะพี่จริงๆผมแบบ ผมเลี่ยนอังกฤษเลยนะครับ FC เพราะว่า ผมลองนับแล้วอะตั้งแต่ผมแบบไปมาครั้งที่ทำวีซ่ากับแจ็คอะ10รอบแล้วไปอังกฤษมาทั้งหมด10รอบแล้วนะครับในรอบปีนิดๆนะครับ เดี๋ยว จบแมนยูรอบนี้ก็คง ฤดูกาลหน้าเลยละฤดูกาลนี้คงไม่ไปแล้วล่ะ คือเอาง่ายๆถ้าแฟนแมนยูจริงๆอะไม่มีใครหวังว่าชนะหรอก ชินแล้ว ชินแล้วพวกผมอะ เจอทีมอะไรก็ไม่มั่นใจว่าชนะ ไม่ได้ว่าออกตัวหรือไม่ได้อะไรนะ ไม่มั่นใจจริงๆ ทีมมันแย่ ทีมมันแย่พี่ มันแย่มากมันเล่นแบบ ไม่เอาอะไรเลยอะ มันไม่เอาอะไรเลย มันไม่วิ่งมันไม่สู้ ใจมันไม่ได้ มันไม่เอาอะไรเลยอะเป็นผมอะถ้าได้ค่าเหนื่อยวันละ2 ล้านนะโอ้โฮขาขาดกู ก็สู้อะ นี่มันไม่เอาอะ มันรวยแล้วมั้ง มันคงรวยจนไม่สนแล้วแหละ แพ้ชนะก็ได้เงินเท่ากัน ผมว่านะ อย่าไปโทษโค้ชครับ อย่าไปโทษโค้ช เทนฮากเขาก็เก่ง อาโมริมเขาก็เก่ง มูรินโญ่เขาก็เก่ง อย่าไปโทษโค้ชครับ ตัดพ้อเนี่ยยังไม่แข่ง มันไม่ได้ตัดพ้อพี่แต่ว่า นัดเจอนิวคาสเซิลอะ ครึ่งหลังอะ ผมไถ TikTok ดูผู้หญิงเต้นอะ แม่งยังสนุกกว่าดูบอลอะ จริงๆ นันทิดาฮัลโหลค่ะสวัสดีจ้าน้อง ถ้าไม่ติดกับว่าเกรงใจโมโนว่าเขาซื้อให้นะ ไม่ไปแล้ว บอกตามตรง ไม่ไปแล้ว แมนยูเนี่ย แต่พูดยากผมก็ด่ามันทุกอาทิตย์นั่นแหละ แต่พอมาผมก็ดูอะ แต่ด่านะขอโทษที ขอด่าหน่อยเถอะแต่ก็ดูรัก ไหมรักเหมือนเดิม support เหมือนเดิม ออกเสื้อมาก็ซื้อเหมือนเดิม ตกชั้นก็เชียร์เหมือนเดิม Safe flight ค่ะนันทิดาสวัสดีจ้านัทอ๋อ นัทธิดา นัทธิดาสวัสดีจ้า น่าจะนั่งฝั่งเจ้าบ้านนะครับเพราะว่าตั๋วมาเป็นแบบ support ลิเวอร์พูล ตั๋วเป็นตั๋ว support ลิเวอร์พูลนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาสวยมากเลยเดินผ่านไปแล้วตอนแรกลุ้น ว่านั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ดีกว่าโอ้โหเดินผ่านไปแล้วเซ็งเลย เฮ้ย โอ้ย โห ถ้าบุญมีจริงนะขอให้เขาเดินกลับมาที่เถิดสาธุ ถ้าบุญมีจริงนะขอให้เขาเดินกลับมาเถิดสาธุ สวยเลยเมื่อกี้ แล้วมาคนเดียวด้วย เดินผ่านไปแล้วแต่ที่นั่งผมว่างนะ ขอให้เขาเดินกลับมาที่เถิดสาธุ ถ้าบุญมีจริงอะบุญรักษา ถ้าพระเจ้ามีจริงอะขอให้เขาเดินกลับมานั่งตรงนี้เถอะ
รับ
สวัสดีจ้าน้อง
สวัสดีค่ะไม่ได้คิดว่าพี่จะรับ
โอ้ถ้าเป็นผู้หญิงพี่รับหมดเลยจ้า
อ่า โอเคค่ะรับทราบค่ะรับทราบรับทราบ
แต่น้องไลฟ์บ่อยป่ะเหมือนพี่เคยถ่ายผ่านๆเห็นน้องด้วย
พี่เคยส่งของให้หนูด้วย
เอาเหรอ
ได้ ทำไมนี่คืออะไรอย่าพูดหรอ
ลืม น้องแซมมี่
ใช่ หนูไปส่องพี่มาละในไลน์ในแอปอื่นแล้ว
ส่องพี่ที่ไหนน้อง
ในอจอค่ะ
อ๋อ ส่องแล้วเป็นไงผิดหวัง
อุ้ยก็ไม่ผิดหวังนะเห็นตอนนั้นเที่ยวลอนดอนอยู่หรือเปล่า
ใช่นี่กำลังจะไปลอนดอนน้องอยู่ไทยหรืออยู่ลอนดอน
หนูอยู่ไทยกับอเมริกาค่ะหนูไม่ค่อยได้ไปฝั่งยุโรปเท่าไหร่
อ๋อเรียนอเมริกาเหรอ
ใช่ค่ะเรียนมหาลัยอยู่ที่อเมริกา
เอ้าแล้วตอนนี้อยู่ไทยหรืออยู่อเมริกา
กลับมาปลายปีค่ะกลับมาทำงานนิดนึงก็เดี๋ยวก็กลับไปอเมริกาวันที่11นี้ละ LA
เอ้าเหรอครับอยู่รัฐอะไรครับอเมริกา
อยู่ LA แคลิฟอร์เนียค่ะ
LA พี่เคยไป
พี่มาสิมาเที่ยวสิ
ตอนที่พี่ไปหนูพาเที่ยวปะ
หนูขับรถไม่ได้นะแต่ว่าก็
แต่พาเที่ยวได้ฮะ
ได้ได้มาสิ
ได้เดี๋ยวพี่ไปเลย
นะมาจริงนะ
เดือนไหนดี
หนูอยู่ถึงเดือนห้าค่ะเดือนที่ห้าถึงเดือน
ได้เดี๋ยวพี่ได้ วีซ่าอาจจะหมดแล้วเดี๋ยวไปต่อวีซ่าก่อนดูก่อน
พี่หนูขออะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหมอะ
ขออะไร
พี่ไปลอนดอนไปหาตุ๊กตา Jellycat ให้หนูหน่อย
ได้ดิหนูจะเอา Jellycat เหรอ
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ได้เดี๋ยวซื้อให้ได้แต่กลับมาเอาแล้วว่าหนูก็ต้องมาเอาตุ๊กตานะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะแล้วกลับไปอ่ะ
ได้จะเอาแบบไหนอะ
อยากได้แบบกระต่ายที่มันแบบหูมันแบบดอกไม้
ได้หนูส่งรูปมาใน ข้อความมาเดี๋ยวพี่ซื้อให้
พี่ follow หนูกลับก่อนสิ
เอาอ๋อหนู follow พี่ได้ฮะ
ใช่
ได้เดี๋ยวพี่ซื้อให้
อุ้ยอุ้ย พี่กะอย่าหลอกกันนะหนูชอบนะหนูมีประมาณ30-40ตัวที่บ้าน
ไม่หลอกเนาะ ได้สบายซื้อให้ได้เลย
อุ้ยขอบคุณค่ะ ในเพื่อน
ได้น้อง
เขาบอกใจดีเป็นค่ะ
น้องแซมมี่ น้องแซมมี่อายุเท่าไหร่ละ
50ค่ะ
50เหรอ รุ่นเดียวกับพี่เลย เท่ากันเหรอ
เออ หนู18ค่ะหนู18
อ๋อ18 18นี่เข้าผับได้ยัง
เขาไม่ได้ไม่น่าได้นะพี่ เขาบอกพี่นิกกี้สายเปย์เหรอคะ
ผมไม่เปย์น้องแต่ว่าเกิดมาไม่มีน้องสาวถ้าเกิดน้องเอา
อุ๊ยอุ๊ยหนูขอเป็นน้องสาวคนหนึ่งได้ไหม
โอ้โหได้เลยเดี๋ยวพี่ซื้อตุ๊กตาให้แซมมี่
อุ๊ย
สบายน้อง
หน้าตาดียังซื้อของให้เก่งอีกอุ๊ยทำไม
ได้เลย
ไปเรื่อยแล้ว เออ ตอนแรกไม่คิดว่าพี่จะรับด้วยซ้ำลองกดเล่นเฉย
มาเถอะจะเป็นผู้หญิงก็มาเถอะกดมาเถอะ
อุ้ยแต่เป็นน้องสาวนะ
ได้สบายชิลเลยไม่มีปัญหา แต่ถ้าผู้ชายไม่เอาเลยผู้ชายไม่คุยเลยเปลืองเน็ตเปลืองแบตด้วย
สุดยอด ว่าเปลืองแบตเตอรี่คุยทำไม
ถ้าผู้ชายไม่เอาเลยเปลืองแบตเตอรี่พี่
ว้ายตอนนี้พี่อยู่กรุงเทพเหรอคะ
อยู่สนามบินครับเดี๋ยวกำลังจะขึ้นเครื่อง
พี่พูดจริงๆเหรอ
ไม่ใช่ไปลอนดอน
เธอไปบ่อยจังอะ
ไปดูบอลนะหรือชอบดูบอลอะไรน้องแต่พี่
ซื้อเสื้อมาฝากด้วยนะ
เสื้ออะไร
ไม่รู้ว่าหนูไม่ดูบอล
อ๋ออยากได้เสื้อบอลเหรอ
อยากได้สักตัวหนึ่งหนูได้ตัวหนึ่งมาจากเพื่อนเขาให้มาเป็นตัวใหญ่มากมันใส่มา
ได้เลยจัดไป
อ่าไปเรื่อยแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเอาเสื้อบอลที่บ้านให้ได้ไหม
ได้ค่ะยิ่งของพี่ที่ใส่แล้วยิ่งดีเลย
โอ้ได้เลยเด็กเจนซี
พี่บินกี่โมงอะวันเนี้ยคืนเนี้ย
เดี๋ยวบินเที่ยงคืนครึ่ง
โอ้เดี๋ยวก็ไปแล้วนี่
กี่โมงตอนนี้
ตอนนี้ห้าทุ่มสิบเจ็ดค่ะ
เออเดี๋ยวอีกแป๊บนึงอะ
อย่าลืมมาอเมริกาด้วยนะมาเจอกันที่ LA
แล้วมีเพื่อนไหมอยู่อเมริกามีเพื่อน สวยๆไหม
แต่หนูมีหนูมีหลายคนค่ะแต่หนูสวยสุด
มีแบบ Asian ที่เรียนอเมริกาไหม
มี <laughs> เอเชียเป็นอเมริกาเหรอก็มีบ้างนะมีบ้างแต่โรงเรียนหนูแบบฝรั่งเยอะมากค่ะฝรั่ง
เอาเหรอ
อืม
ได้ ไปได้หมดเลยชอบเที่ยว
เขาบอก อยากไปดิสนีย์ แต่หนูขับรถไม่ได้
ดิสนีย์ มันอยู่ออร์แลนโดป่ะ
ไม่ดิสนีย์แลนด์อยู่แอนนาไฮม์แคลิฟอร์เนียค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อมันมีดิสนีย์เวิลด์กับดิสนีย์แลนด์
ใช่ ใช่ หนูพูดได้เหรอมีคนถามคำถามหนึ่งแต่หนูไม่รู้พูดชื่อนั้นได้ไหมไม่รู้จักรู้จักกันรู้จักพี่แน็กไหมคะ
อ๋อแน็กรู้จักรุ่นน้องน้องแน็กอะ
ว่าคนถามเยอะหนูก็เลยแบบพูดได้ไหมไม่รู้เอาพูดได้โอเค
รู้จักรู้จัก
หนูเพิ่งไปเล่นเจ็ตสกีมาเองหนูตกน้ำด้วย
อ๋อ
อืม พี่ห้ามลืมตุ๊กตาหนูนะกระต่ายหนู
ได้ ได้จัดไปเตือนนะเตือนนะ
แต่หนูไม่กล้าขอหนูขอได้จริงเหรอ
ได้ตัวเล็กนะ โอเค
โอเคได้
สบาย
สบายสบายสบาย มันหายากไอ้ที่กรุงเทพอะหนูไปตามหาสามห้างแล้ววันนี้ยังไม่เจอเลยพี่
อ๋อเหรอ JellyCat มีขายด้วยเหรอกรุงเทพอะ
มีค่ะแต่ว่าแบบของมันไม่ค่อยสวยอะที่กรุงเทพอะ
ได้เลยน้อง
ที่อเมริกาของก็ไม่มีเว็บไซต์ขายหมดเลย
ได้เลยแซมมี่
อุ้ย ขอบคุณค่ะ อันนี้พี่เพิ่งเปิดไลฟ์เหรอเห็นหนูเพิ่งขึ้นมาฝั่งหนูอะ
ไอ้นะครับ
อันนี้พี่เพิ่งเปิดไลฟ์หรือเปล่าคะพี่จะเล่น เพิ่งเปิดไลฟ์หรือไลฟ์นานเนี่ยคะ
มา กี่นาทีวะไม่ต้องนะเอ้าทำไมจอพี่ใหญ่จอหนูเล็กอ่ะงงเฮ้ย
เท่ากันฝั่งหนูเท่ากันนะ
เอาเหรอเอาแล้วพี่ไปกดอะไรอะทำไมแบบพี่เห็นจอตัวเองใหญ่อะ ทำไงวะ
ฝั่งหนูเท่ากันอยู่
ไลฟ์ประมาณ20 นาทีมั้งไม่ถึงอ่ะ15
อืม3 ชั่วโมงแล้ววันนี้
ดีแล้วขยันไลฟ์อ่ะ
ใช่สนุกดีสนุกดีค่ะ
บายแซมมี่
ครับ อืม
เดี๋ยวซื้อให้นะน้อง
ได้เลยค่ะ
ได้จ้าแล้วน้องอยาก PK ไหมหรือว่าไม่
ได้รอบหนึ่งก็แต่หนูจะแพ้สิทีเนี้ย
โอบชนะพี่ได้เลยไม่เป็นไร พี่แพ้ตลอด
ใช่ปะ หนูแพ้ไม่ได้พี่นะหนูสี่วินหนูจะไปก็ตอนนี้แหละมันดูสิฝั่งพี่ขึ้นซะ
ไม่ไม่ให้เวียดนาม2-1 2-1 congratulation but I will beat you 3-0 โอเคเวียดนาม โอเค
พี่นางเป็นใคร
อ๋อไม่ไม่ไม่บอล ฟุตบอลวันนี้ไทยเจอเวียดนาม
อ่า
กำเมินเวียดนาม congratulation
ฝั่งพี่นิกกี้ก็มาช่วยหนูด้วยนะคะ
<laughs> ได้ได้จ้า but we will 3-0 with you เวียดนาม hello
แล้วอันนี้คือไปดูเกมอะไรเหรอคะที่ลอนดอน
ไปอ๋อเดี๋ยวไปลิเวอร์พูลครับไปดูลิเวอร์พูลเจอทีมเล็กๆอ่ะชื่อแมนยู
เห็นญาติเออหนูอะเล็กๆอะเขาชอบลิเวอร์พูลมากเลยอะหนูไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อลิเวอร์พูลเขาเก่ง
อ่า
เก่งมากพี่เชียร์ทีมเล็กๆชื่อแมนยู
พี่เชียร์ทีมไหนนะคะแมนยูเหรอ
ชื่อแมนยูครับทีมเล็กๆกำลังจะตกชั้นแล้ว
ทีมอะไร จะตกชั้นเหรอ เราไปอยู่ไปลอนดอนนี้ไปนานไหมคะ
อยู่ลอนดอน4 วันอ่ะแต่ว่าไปเช้าไปลิเวอร์พูลแล้วกลับค่ำก็อยู่ลอนดอนทุกวันอ่ะ3-4 วันอะ มีเพื่อนอยู่ลอนดอนไหมล่ะ
อ๋อ มีแต่ช่วงนี้เขาอยู่กรุงเทพหมดเลยค่ะ
อ๋อเออเด็กลอนดอนกลับกรุงเทพเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวส่วนใหญ่เขาจะกลับลอนดอนกันวันที่5วันที่6อะไรเงี้ยนะ
อืมแต่เขาหยุดหลังหนูนะเพราะหนูกลับมากรุงเทพก่อนเขาเลยจ้ะ อืม เออนี่พี่ไลฟ์บ่อยไหมคะ
อะไรนะครับ
แบบปกติไลฟ์บ่อยไหมคะแบบหลายหลายวันอุ๊ย
มาไลฟ์
พี่เบียร์ไปขอบคุณครับ
คุยเล่น มาไลฟ์คุยเล่นกับ FC นี่แหละกลางคืน
คุยเล่นกับ FC อุ๊ย พี่เบียร์ไปอยู่
คุยเล่น
คุยเล่นกับ FC FC เยอะเนาะ
ก็ไม่มีอะไรคุยเล่นกันเนาะ เหมือนคนเหงาอะนั่งคุยกัน
หนูขอถามตรงๆเลยได้ไหม
ได้
มันจะแย่ไหมพี่ ทำงานอะไรเหรอคะพี่เป็นนักร้องนักแสดงเป็นอะไร
อ๋อไม่น้องพี่เป็นไอ้นี่ เป็นไอ้อะไรวะเป็น TikToker
พี่เป็น TikToker เพราะพี่เบียร์ใบหยกถามว่ามีแฟนกี่คนถามพี่ว่าพี่มีแฟน
เออถามพี่เบียร์ดีกว่าว่าเออ
พี่เบียร์มาช่วยหนู
ถามพี่เบียร์หน่อยว่าเขาดาวพี่เบียร์ไปไหนมา
อุ้ยพี่เอามาอยู่หนูไม่ยุ่งหนูไม่เกี่ยวนะ
ถามพี่เบียร์ดีกว่าวันเขาดาวพี่เบียร์ไปไหนมา
อ๋อ ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เขาบอกพี่เบียร์บอกหยุดอย่าพูดอะไรก็ไม่รู้มันหายไปแล้ว
พี่พี่ชายสุดที่รักพี่เลยพี่เบียร์
อ่าแล้วเขามาช่วยฝั่งนี้
พอเขา พอเขาไปส่งให้หนูอะ
ขอบคุณค่ะพี่เบียร์
เขาไม่ส่งให้พี่เลย
แล้วเขาเป็นพี่ชายไงพี่ เดี๋ยวเขาก็ไปฝั่งนู้น
อ๋อ เขาไม่ส่งให้พี่เลย
พี่เขาบอกพี่นิกกี้เป็นนักมวย
อะไรนะครับ
เป็นนักมวยเหรอคะเขาบอกพี่นิกกี้เป็นนักมวย
อ๋อไม่เมื่อก่อนพี่เป็นแชมป์ไอ้มวย ONE Championship แต่ว่ารุ่นน้องพี่ไปต่อยกับตะวันฉายอ่ะแล้วพี่แพ้คะแนนพี่ก็เลยเลิกต่อย
อ่า
ตะวันฉายแต่ว่าเมื่อก่อนพี่ก็สอนมวยพวกรถถังพวกอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่พี่แชมป์โอลิมปิกรุ่นเดียวกับพี่สมรัก
ค่ะหนูยังไม่รู้นะใคร
สมรักคำสิงห์
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วรู้จักไอ้นี่ป่ะไอ้เจคพออ่ะ
รู้จักค่ะรู้จักเคยตอนเด็กๆเคยดู
อ่า ใช่ใช่ใช่โลแกนพอเจคพออ่ะเขาจะเชิญพี่ไปต่อยอะไรเงี้ยแต่พี่ก็ไม่ไปเพราะว่า
พี่เก่งเกิน
ขี้เกียจซ้อม
อ๋อพี่เก่งสอง มีที่คนบอกนักร้องนักแสดง รู้จักแต่พี่บัวขาว
อ๋อบัวขาวกับพี่รุ่นเดียวกัน
พี่บัวขาว
รุ่นเดียวกันต่อยด้วยกันมา
อ่าเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
แต่เด็กๆเพื่อนกันเพื่อนกันแต่ว่าถ้าเจอกันก็จะให้เกียรติกันก็จะไม่ค่อยชกกัน
ไม่ใช่ชกกัน ว้าย เขาบอกพี่เป็นดารา
อ๋อดาราพี่เพื่อนมาริโอ
รู้จักใครสักคนเลยที่พี่พูดมาเนี่ย
เพื่อนมาริโอพี่อะ
อ่า เออ นักดำน้ำด้วยมีพี่ทำหลายงานเหมือนกันนะคะ
อ๋อดำน้ำงานอดิเรกครับสมัยก่อนไปดำน้ำกับเพื่อนชื่อแอเรียลอะ
เอ
รู้จักไหม
เรียล เอริลเหรอพี่
เออเพื่อนพี่
อุ้ย พี่เบียร์มาช่วยหนูแต่หนูชนะจนได้
พี่เบียร์
พี่เบียร์ช่วยหนูขอบคุณค่ะ
งั้นหนูบอกพี่เบียร์ช่วยโอนค่า JellyCat ไปพี่แล้วก่อนเลย
อ้าว พี่บอกพี่เป็นคนซื้อให้พี่ชายซื้อให้น้องสาว
ได้
ได้สิถ้าหนูส่งไปแล้วพี่ไม่ตอบนะ หนูงอนนะ
ได้ซื้อให้แต่หนูต้องมารับนะถึงกรุงเทพอ่ะ
หนูรับเดือน5เลยนะพี่
อ๋อแล้วหนูไปอเมริกาวันไหนนะ
หนูไปวันที่11ค่ะ
ได้พี่กลับมาก่อนกลับมาวันที่ 7
พี่กลับมาวันไหนกลับมาวันไหน
7 7
อุ้ยเอาจริงนะหนูเอาจริงนะ
ได้สบาย
ไปเอาที่ไหนอะพี่
ถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนได้มาเมื่อไหร่ก็ค่อยมาเอา
หนูจะรีบไปเอาค่ะหนูอยากได้หนูอยากเอาไปอเมริกาด้วย
ได้สบาย
อุ๊ย เจอคนใจดีช่วงนี้เจอแต่คนดีๆ พี่เป็นกัปตันด้วย <laughs> กัปตันขับเรือ
ไม่ไม่กัปตันตอนนั้นอยู่ปอกุ้งเผาอะพี่อะอยู่ปอกุ้งเผาอะเป็นกัปตันอยู่ร้านอยู่ประมาณสัก3 เดือนมั้ง
3 เดือน
เออเป็นกัปตันอยู่ปอกุ้งเผา
พี่นิกกี้กลัวไก่
กลัวไปแล้วไม่ได้เลยถ้าเพลงไก่จ๋าขึ้นเนี่ยพี่แบบผวาเลยเนี่ย
อ่า กัปตันแถวแถวรัชดา
ได้จ้าแซมมี่เดี๋ยวพี่ซื้อให้นะน้องทักมานะ
ได้ค่ะขอบคุณครับ
จ้าไปหน่อยจ้าหนูเจอกัน
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีค่ะ
จ้า see you
พี่สวัสดีค่ะ
see you จ้า see you.